จังหวัดชลบุรี ตำรวจรวบแล้ว โจรแต่งแก๊ปฉกเงินฝ่า สามล้านหกแสนบาท ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพผู้ต้องหาซึ่งเป็นผู้หญิงเดินออกมาจากธนาคาร โดยมีน้องชายผู้ต้องหาจอดรถจักรยานยนต์รออยู่ ขณะนี้ตำรวจสืบสวนภาคสองได้ควบคุมตัวได้พร้อมของกลางเป็นเงินที่เหลืออยู่ สามล้านสองแสนบาท ภาพจากกล้องวงจรปิดของอีกมุมหนึ่งบนถนนสายชลบุรีบ้านบึง เขตเทศบาลเมืองบ้านบึง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี จับภาพนางสาวประภาพรบุญมีสนม อายุ ยี่สิบเก้า ปี เดินถือกระเป๋าสีดำ และมีนายกิจพัฒน์สุรกุล อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นคนขับรถ สะพายกระเป๋าเป้ที่มีเงินสดอยู่ สามล้านสี่แสนหกหมื่นบาท มีนายจตุพลบุญมีสนม อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดคอยอยู่ห่างประมาณ ห้าสิบ เมตร หลังจากนั้นได้สร้างสถานการณ์ทำทีขี่รถจักรยานยนต์ไปที่รถตู้และอ้างเป็นสามีภรรยาทะเลาะกับคนขับรถว่ามาเป็นชู้กับเมียกู หลังจากนั้นได้ฉกกระเป๋าเป้ไป มีคนเห็นเหตุการณ์หลายคนแต่ไม่กล้าช่วยเหลือ คิดว่าเป็นเรื่องของครอบครัว ขณะที่ทั้งสองคนนั้นถูกตำรวจจับกุมตัวได้แล้ว โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนภาคสองได้ควบคุมตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม พร้อมด้วยของกลางเป็นเงินสดจำนวน สามล้านสองแสนบาท ที่เหลือจากจำนวน สามล้านหกแสนหกหมื่นบาท ขณะนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนถึงเงินที่หายไปว่านำไปใช้จ่ายอะไรบ้าง ซึ่งจะนำตัวไปแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในวันรุ่งขึ้น ส่วนสาเหตุนั้น ผู้หญิงซึ่งเป็นพี่สาวได้อ้างว่ามีหนี้สินอยู่เป็นจำนวนมาก จึงได้ชักชวนน้องชายไปก่อเหตุ แต่ไม่แนบเนียนจนถูกตำรวจจับกุมได้ดังกล่าว News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน